สัปดาห์ก่อน ผมไปเที่ยวมาไง คืออย่างนี้ทุกคน แผนการดู ใบไม้เปลี่ยนสีของผมเนี่ย มันมีมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ทุกคน อยู่เมืองไทยอาจจะไม่เข้าใจใบไม้มันส้มอ่ะใช่ไหมแล้วเราก็ไปดูมาแล้วปีที่แล้ว แล้วเราชอบมากใบไม้เปลี่ยนสีอ่ะ แต่ว่ามันขับรถออกไปประมาณแบบ5ชั่วโมง ขึ้นเหนือ ขับรถ5ชั่วโมงเพื่อขึ้นเหนือ แล้วก็เป็น day trip ก็คือหมายถึงว่าขึ้น5ชั่วโมง แล้วก็ลงมา5ชั่วโมงในวันเดียว ก็คือไม่นอนพักไม่นอนค้าง เพราะเราก็แบบ ไม่อยากนอน เออ มันเปลืองตังค์ เป็นคนงก ก็ขับรถขึ้นไปแล้วก็กลับมาในวันเดียว เออไม่เป็นไรเหนื่อยหน่อย แต่ว่าไม่ต้องเสียตังค่าโรงแรม100-200เหรียญ ปีที่แล้วไปมา สวยมากนะ you know มันเป็นจุดประมาณเนี้ยแชท เราก็เออไปดูดิใช่ป่ะ ปีละครั้งอ่ะ คนมินนิโซตามันก็ต้องขึ้นเหนือไปดูใบไม้หรือเปล่า มันก็เป็นแบบภูเขาสุดลูกหูลูกตาใช่ป่ะ แล้วเราก็ไปนั่งกระเช้าขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็มองลงมา แล้วมันก็จะแบบว่าวู้อย่างเงี้ยเออ ปีที่แล้วไปมา แล้วคือมันไม่ใช่ว่ามันจะไปแล้วมันจะเจอแบบนี้นะทุกคน คือมันเป็นศาสตร์และศิลป์เลยนะเว้ยว่า เองจะต้องไป week ไหน เขาจริงจังกับเรื่องนี้มากที่นี่ ผ้าปูที่นอน Haus64 ผ้าปูที่นอนสำหรับคุณ ทอ 800 เส้นด้าย ละเอียดกว่าแบรนด์ทั่วไปเกือบเท่าตัว ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม นอนแล้วเย็น ไม่ร้อนหลัง เหมาะกับอากาศเมืองไทยเพราะทำจากใยธรรมชาติคอตตอนแท้ 100% Haus64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ก็คือว่ามันจะมี ช่วง golden period อยู่ประมาณ 1 สัปดาห์เท่านั้นอะที่มันจะเป็นแบบนี้ ก็คือเขียวเปลี่ยนเป็นเหลืองไปเป็นส้ม แล้วหลังจากส้มอะใบมันเริ่มร่วง แล้วพอมันเริ่มร่วงปุ๊บมันจะเป็นเทาๆทึมๆ ไม่สวย ปีที่แล้วผมไปกับเกต ก็บอกว่า โอ้ คือเราไปถึงตอนที่มันส้มแบบปลายๆแล้ว แล้วมันเริ่มมีเทาแซมๆมา มันก็เลยแบบ เอ๊ปีหน้าเราควรจะวางแผนดีกว่านี้ เพื่อที่จะมาให้มันแบบว่าสวยสดใสอ่ะเออเหมือนรูปเมื่อสักครู่ มันจะต้องเป็นแบบนี้อ่ะ เราก็หลังจากกลับมาจากปีที่แล้ว ซึ่งมันก็สวยแล้วนะ แต่ว่าปีเนี้ยเราจะต้อง เฮ้ย ไม่ได้เว้ย เราจะต้องไปตอนที่มันพีคที่สุด แล้วที่นี่เขาซีเรียสกันมาก ก็คือเขามีแผนที่ ว่าตอนเนี้ยณวันเนี้ยโซนไหนของรัฐเนี้ยใบไม้มันส้มแล้วบ้าง ทุกคน ผมไม่ได้ล้อเล่น อันนี้เว็บรัฐบาล มีบอกว่าตอนเนี้ยครับ ใบไม้มันเริ่มแดงแล้ว ตรงไหนของรัฐมันเริ่มแดงแล้วครับ มีบอกกี่เปอร์เซ็นต์ นั่นนู่นนี่เขาจริงจัง แล้วที่ผมไปเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้เราก็มานั่งดูแบบแล้วแบบนี้อัปเดตทุก2วันทุกวันอะไรก็ว่าไป ยังไม่พอมีกล้องให้ดูด้วย เฮ้ย ทำไมเราจะต้อง นี่ มีกล้องให้ดูด้วย ตอนเนี้ยคือมันร่วงไปแล้วใช่ป่ะ แต่ว่า คุณสามารถที่จะมาเช็คดูได้ทุกวัน ว่าเหลืองยัง วันนี้เหลืองยัง แล้วมันมีให้ดูย้อนหลังได้ด้วยนะ ทุกคน ให้เช็ค แล้วก็ เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกดูแบบย้อนหลังได้ว่าเราไปวันไหนอะ สมมติวันนี้ เวลาสักประมาณบ่าย 2โหลดปุ๊บ โอ้เอ๊ะ เฮ้ย เป็นไง ใช้ได้ปะ ดังนั้นคุณจะสามารถ track มันได้ วันต่อวัน ชั่วโมงต่อชั่วโมง นี่คือความจริงจังของชาว <laughs> มินนิโซตากับใบไม้เปลี่ยนสีที่มาละปีละครั้ง ดังนั้นเราสามารถที่จะ plan ได้ว่า โอเค มันเหลืองละ เราต้องไป แล้วก็มั่นใจว่าปีนี้เราจะต้องไป แล้วเราจะต้องเจอสวยกว่าเดิมแน่ๆ วันที่มันดูแบบดีๆ สวยๆ วันนั้น เฮ้ย weekend เนี้ยเหมือนจะกำลังดีแบบเริ่มเขียว มันจะมี3สี เขียว เหลือง ส้ม เอ้ย weekend เนี้ยเป็น weekend แรกที่มันจะเริ่มสวยใช่ไหมก็เตรียมตัวกันไป ผมกับเกดก็เตรียมตัวกันไป แล้วปรากฏว่าอากาศไม่เป็นใจมากๆ เพราะว่าฝนตกตลอดทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ โอ้ฝนตกหนักเลย เราก็เลยแบบโอ้โห มันไม่ได้หรอก มันเดินทางฝนตกหนักเดินทางไกลไปถึงก็ฝนตก ดูไม่ได้อ้าวโอเค ไม่เป็นไร เลื่อนเลื่อนเสาร์หน้าก็ได้ คือความที่ จังหวะที่มันส้มเนี่ย จริง ๆ แล้วอ่ะก็คือทุกคนต้องไปวันนั้นเลย ถ้าวันนี้มันเหมาะสม ideally ก็คือต้องขับออกไปวันนั้นเลยถึงแม้วันนั้นจะเป็นวันอังคารหรือวันพุธก็ต้องไปเลย เออ เพื่อจะไปดูความสวยงามของมันใช่ไหมแต่ว่าโอเค เราก็หยวนๆเดี๋ยววันเสาร์ หลังไลฟ์หลังลงไลฟ์เสร็จปุ๊บเราออกเลย ก็เลื่อนมา1สัปดาห์ เราก็คิดว่า เออเว้ย สัปดาห์นี้แหละน่าจะดีละเราดูตลอดสัปดาห์ดูพยากรณ์อากาศตลอดสัปดาห์ฝนตกไหมฝนตกไหมเฮ้ยฝนไม่ตกเว้ยเสาร์วันเสาร์ ฝนไม่ตกฝนไม่ตกฝนไม่ตกโอเค ไป ทีนี้วันจะไปเนี่ยนะครับ อากาศมันก็คือมันครึ้มๆแบบว่าเมฆเยอะ เราก็มาตรวจดูกล้องของเรานะ เราก็มาดูตรวจดูกล้องของเราว่าเอ๊ะ มันได้ไหมวะ ก็จริงๆแล้วเราสามารถที่จะไปดูกล้องของวันนั้นได้เลย เปิดเลยดีกว่า เราไปวันที่1หรือเปล่านะ เพราะเสาร์ที่แล้ว เออ เราไปวันที่1รอโหลดแป๊บ <laughs> Yes, yes, my friend เราดูตอนประมาณ 10 โมงเช้า my friend <laughs> my friend มัน เอ้ย เราก็เริ่ม คือไม่ใช่สิ เราไลฟ์เสร็จประมาณ ขอโทษเอาใหม่กูเล่าเรื่องผิด ก็คือว่า วันเสาร์เราไม่ได้ไปเพราะว่า หมอกมันเยอะโอเคถูกต้องแล้วคือหลังไลฟ์เนี่ยเรามาดูกล้องแล้วเราก็รู้สึกว่า หมอกมันเยอะว่ะ อดอีกแล้วเหรอทีนี้ เราบอกงั้นไม่เป็นไรตอนแรกก็คือว่าจะไปหลังไลฟ์จะไปแล้วไปนอนคืนนึงแล้วก็เช้าวันอาทิตย์ก็ค่อยไปดูอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องขับรถไกลใช่ป่ะไปจอดใกล้ๆนอนพักคืนนึงสบายๆ แต่ว่าเราเห็นแบบนี้ในวันเสาร์เราก็เลยแบบโอ้โหอาทิตย์นี้แม่งไม่ได้แล้วว่ะ งั้นรอดูวันอาทิตย์รอดูเช้าวันอาทิตย์แล้วกันว่า มันเป็นยังไงแล้วค่อยตัดสินใจ ถ้าเกิดว่า เราตัดสินใจว่าจะไปเราออก 9 โมงเช้า เพราะฉะนั้นตอนประมาณ 8 โมงเนี่ยเราก็จะมา confirm แบบ go no go อยู่เนาะเอาแบบว่า mission report วันนี้เราจะออกเดินทางหรือไม่ใช่ไหม go no go เราก็เปิด วันอาทิตย์ ตอนเวลา ทุกคน วันอาทิตย์ 8 โมงเช้าอ่ะอู้ เฮ้ยทุกคน ว้า มา เว้ยเอาละวันนี้เราก็โทรไปบอกไอ้น้องที่จะไปกับเราโอเคเดี๋ยวจะไปรับ 9 โมงออกเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าเราต้องขับไป5ชั่วโมงทุกคน เราขับไป5ชั่วโมงเราก็ วันนี้แหละสภาพมันก็ โอเคใช่ไหม ใช้ได้ ไป ออกรถไป พอเราขับไปได้สัก2ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมง จะถึงจุดที่เราต้องไปแบบว่าพักกินข้าวอะไรเงี้ย เราขับไป สักพักหนึ่ง เชี่ย เหมือนมึงอยู่ใน Silent Hill อ่ะ คือแบบ แดดอยู่ไหนอ่ะ ไม่มี หมอกแบบ มองอะไรไม่เห็นเลย แบบระยะ20เมตร ขับได้แค่นี้คือต้องขับช้าๆเลยมองไม่เห็นรถคันข้างหน้าเลยคือหมอกแบบหมอก เริ่มทุกคนก็เริ่มแบบเฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย หมอกแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยถ้าหมอกแบบนี้ไม่ work แล้วนะ ไม่ work แล้วคือตอนนั้นต้องตัดสินใจว่าเราจะหยุดแค่นี้ คือขับมาแล้ว3ชั่วโมงเราจะแวะกินข้าวกันที่เมืองเฮียเนี่ยแล้วเรากลับบ้านเลยไหม เพราะว่า ไปถึงอะถ้ามันหมอกแบบเนี้ยมันไม่เห็นถ้าเกิดเรากลับตอนนี้เราถือว่าเราขับรถ3ชั่วโมงมากินข้าวแล้วเราขับรถกลับ3ชั่วโมง มันยังโอเค แต่ถ้าเกิดว่าเราขับต่ออีก5ชั่วโมง แล้วเราไปเจอหมอกเนี่ยเราจะเฟลนะเราต้องขับ5ชั่วโมงกลับ5ชั่วโมง10ชั่วโมงเลยนะ เราก็แบบเอ้ยเดี๋ยวเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเรา ไปจอดกินข้าวก่อนใช่ไหม พอดีเกดก็เล่นมือถืออยู่แล้วก็เห็นเพื่อน ที่แบบว่าเอากำลังเดินทางเหมือนกัน แล้วก็กำลังจะไปที่เดียวกันในวันเดียวกันเขาอยู่ข้างหน้าเราเว้ย เขาอยู่ข้างหน้าเรา เราก็ถามเขาว่ามันหมอกไหมอ่ะ เพื่อนก็ตอบกลับมาว่าเอ้ยเดี๋ยวพ้นไอ้เมืองเนี้ยไปอีกสักครึ่งชั่วโมงอ่ะหมอกมันจางแล้วนะ เขาอยู่ข้างหน้าเราประมาณชั่วโมงหนึ่ง เราก็แบบโอเคเว้ย เอาละ ถ้าอย่างนั้นแผนการ genius ของกูก็คือว่า ถ้างั้นเดี๋ยวเราจอดกินข้าว ที่เมืองนี้1 ชั่วโมงไอ้เพื่อนเราเนี่ย มันจะไปถึงพอดีแล้วก็ให้มันบอกว่าเฮ้ย ได้ไม่ได้ go no go เข้าใจป่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนเราบอกว่าไม่ได้เราก็กลับบ้านดีวะแล้วก็ไปจอดกินข้าว แล้วก็เช็ค ไอ้ฝั่งนั้นบอก ได้ มาถึงแล้ว ส่งภาพมา ที่ตีนเขาถึงแล้วไม่มีหมอกเลย เรากินข้าวเสร็จพอดีเราก็แบบ โอเค งั้น go go เราก็ขับต่อไปในระหว่างทางนั้นเนี่ย เราก็ยังอยู่ในหมอก หมอกแบบ เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดู คือเมืองที่เราไป ทานข้าวเนี่ยนะครับมันขึ้นชื่อเรื่องไอสะพานเนี่ยคือแลนด์มาร์คของมัน ทุกคน ไอสะพานเนี่ย คือแลนด์มาร์คของเมืองดูลุต วันนั้นเนี่ยนะครับ คือหมอกลงแบบไม่เห็นเลยแบบผมอยู่ที่ประมาณตรงนี้ แล้วมองเข้ามาทางนี้ แล้วก็คือสะพานก็คือจะเห็นแค่แบบ2 เมตรจากพื้นไอ้ข้างบนเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยเทาทึบ The Mist หมอกมรณะ เทาทึบ คือมองไม่ออกว่าเป็นสะพานนะหมอกมันหนามากหนามากจริงๆเราก็แบบ แต่ว่าเพื่อนเรามันบอกว่าที่ปลายทางมันทางสะดวกว่ะ เราก็เลยขับต่อฮะทุกคน ระหว่างนี้เราก็ verify กับกล้อง เกต เปิดกล้องดูสิว่ามันเป็นยังไง เราจะ go no go อ่ะ8 โมงยังดีอยู่อ่ะมาดูกล้อง8 โมงยังดีอยู่ เรากินข้าวอ่ะเรากินข้าว เสร็จแล้ว เราก็ ดูดิ สักประมาณนี้ ขับมาได้นิดนึง เที่ยง50โอ้ ใสใส ใสใส ใช่ไหม สบายสบาย โอเค very good งั้นเราไปเลยไปต่อระหว่างนี้เราก็ถามเพื่อนเรื่อยๆว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างวะ เพื่อนไม่ตอบ ก็ไม่รู้อะกูมาแล้วอะคือกูไม่กลับละไม่เป็นไรก็ไปถึงเวลา พอไปถึง ปุ๊บ เอ๊ ทำไม ถูกขอบคุณมากนะกูเอาภาพขึ้นผิดวันนี่คือวันอาทิตย์ อีตอน go no go มึงดูดิโอ้โห very good นี่ประมาณนี้ อ่ะเราดูประมาณนี้เว้ย ขอโทษผิดวัน มันก็ได้อยู่ มันก็ได้อยู่มึง คือมาถึงแล้วสภาพประมาณนี้ กูไปถึงบ่ายสามอ่ะดูสภาพกูตรงมาถึงดีกว่า เอ๊ะผมมาถึงตีนเขาบ่ายสาม ได้อยู่ พอเห็นอยู่ เพื่อนบอกแดดหายบ่ายโมง เราว่าเพื่อนโกหก เพราะว่า คุณดู แดดหายทุกโมง โอ้อ๋อบ่ายโมงบ่ายโมงดูโล่งจริง บ่ายโมงดูโล่งจริง มาอยู่10 นาที แต่เรามาถึงตอนนี้บ่ายสามทุกคนแชท นี่ บ่ายสาม เราก็แบบว่า มันก็ได้แหละ มันก็ พอเห็นแหละมาถึงแล้วไง แต่กูอยู่ตีนเขาไง เราต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปบนเขาอะ ตีนเขาอะสภาพประมาณนะ ขึ้นไปบนเขาอะโอ้โห ไม่รอด มองไม่เห็นเลย เหมือนมึงอยู่ในแดนสนธยา คือแบบ มันกลางวันอะแต่มึงมองไม่เห็นอะไรเลยอะ มันไม่ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง เกดก็ส่งรูปมาอะ นี่ อันนี้ตอนขับรถไป มึง มันเห็นอะไรล่ะนี่ มันไม่เห็นอะไรเลย ความที่เรา จะมานะ มันค่อนข้างซีเวียเกดน่าจะมีรูปเยอะเดี๋ยวเธอลองส่งมาดูนะ แต่ว่าที่เส้นอ่ะมันจะมีอยู่มุมนึงที่เป็นมุมแบบว่าทุกคนต้องไปถ่ายอ่ะ มันคือมุมนี้เว้ย อันนี้เขาไปตอนมันแห้งแล้วนะ มุมนี้เลยทุกคนมันจะแบบว่ากว้างใหญ่ไพศาล นะนี่คือแบบมุมยอดฮิต ถ้าเกิดคุณไปถูกจังหวะสีมันจะแดงสดอันนี้มันจืดๆแล้วหน่อยๆแต่ว่าก็ยังดีอยู่ยังสวยอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันสวยกว่านี้ได้อีกทุกคนมันจะเป็นแบบมุมแบบเป็นหน้าผาแล้วมองเห็นแบบสุดลูกหูลูกตาแบบนี้เลยเว้ย นะก็ ทีนี้ คุณถามว่าแล้วไอ้มุมเนี้ย มันอยู่ตรงไหนล่ะครับพี่ ทุกคนเคยเห็นแล้ว ทุกคน มันคือมุมนี้ <laughs> ไอ้ที่ว่า เมื่อกี้ยังไงนะ เนี่ย แชท มันคือมุมเดียวกัน มันคือที่เดียวกันแชท Oh my god เป็นงี้เหมือนมึงถ่ายกับ backdrop อะ เหมือนมึงเอากระดาษขาวมาแปะข้างหลังถ่ายเป็น backdrop อยู่บ้านก็ได้ โอ้ อันนี้เกตถ่ายมาขอบคุณมากตากล้องประจำทริปดู ทุกคน ผมไม่ได้พูดเกินจริง มันไม่เห็นอะไรเลย ไม่ไอ เนี่ยครับอันเนี้ยครับอันเนี้ย คืออันเนี้ย คืออันเนี้ยครับอันนี้เลย ใช่ครับ <laughs> เหลือเชื่อ นี่คือสีหน้าของผู้ชนะ ที่เขาขับรถมา5 ชั่วโมง6 ชั่วโมง แล้วเขาก็ต้องขับรถกลับ <laughs> นี่คือสีหน้าของเขาตอนที่เขากำลังจะลงกลับไปที่รถ โอ้โห ครับทุกคน คุณว่า มันเกินไปไหม ผมถ่ายรูปมาดิ Silent Hill จริงจังว่ะเดี๋ยวนะหาก่อนผมอยากจะโชว์คือช็อตที่ผมยกกล้องขึ้นมาถ่ายอ๋อนี่ไงเต็มเลย โอเคโอเคมีอยู่ ทุกคนครับ นี่คือช็อต ที่ผมคิดว่า แม่งเป็นปกอัลบั้มที่อะไรสักอย่างหนึ่งอะ มึง ยังกับเชอร์โนบิล นี่คือ ถ่ายกับมือ นี่ <laughs> คือแบบ มันมองไม่เห็นที่อะไร ไม่เห็นที่อะไรทั้งนั้น แต่ว่า เดชะบุญครับทุกคน เพราะว่า มันมีอยู่ ระหว่างที่เรากำลังแบบว่า ที่หมอกเยอะหมอกเยอะอย่างนี้ใช่ป่ะ มันมีจังหวะที่ อยู่ดีหมอกมันก็หาย หมอกมันแบบไม่รู้ว่ามันถูกพัดออกไปแล้วก็แบบว่าฮะเฮ้ยหมอกไปแล้วหมอกไปแล้วหมอกไปแล้วแต่ <laughs> ได้ถ่ายรูปดิ อุ้ยเป็นไง ในแบบก็มาดิเฮ้ยมาอยู่มีเวลา จำได้เลย10 นาที ไม่เกินนี้ คือแบบ ได้ถ่ายรูป ดูดิ โอ้โหเฮ้ยมาว่ะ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  คือมันแล้วแต่จังหวะว่า หมอกพัดมาตอนไหนหมอกหายตอนไหน เนี่ย คือ <laughs> อันนี้คือหมอกหาย หมอกหายหายแล้วนะอันนี้คือหายแล้วนะไอ้หนุ่มก็คือพอมองเห็นข้างหลังบ้างมันก็เลยได้รูปมา10 นาที ไปเจอเพื่อน ไอ้เพื่อนที่บอกว่า เอ้ยไม่มีหมอก ไปเจอกันอยู่ข้างบน ไปเจอกันอยู่ข้างบนเฮ้ย ว่าไงวะเฮ้ย ไม่มีหมอกเหรอ <laughs> ไปยืนมองตากันอยู่ข้างบน เราเลือกถูกวันจริงๆเลือกถูกวันจริงๆ แล้วตอนที่หมอกมันหายอ่ะ ไอ้เพื่อนเราอ่ะแม่งลงสลิงไปแล้วไงแม่งลงกระเช้าลงไปแล้วเตรียมรถกลับเตรียมจะออกกลับบ้านเราอ่ะกำลังจะกลับแล้วแบบหมอกหายพอดีเราก็แบบถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเพื่อนก็ถามว่าข้างบนเป็นยังไงข้างบนเป็นยังไงหมอกไม่มีโอ้ยหมอกไม่มีขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เพื่อนขึ้นมาถึงหมอกกลับมาแล้ว แชท มันมีแบบ golden period แบบ แป๊บหนึ่ง นั่นแหละครับทริปทัวร์ ใบไม้เปลี่ยนสีของผมในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าฤดูกาลหน้านั้น ก็คงจะไม่พลาด นะครับเราก็คงจะต้องตามล่ามันต่อไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดู Data ย้อนหลังนะครับ วันนั้นเดี๋ยวผมจะ ต้องให้คุณดูว่าตอนไหนที่หมอกมันหายเดี๋ยวนะผมคิดว่าน่าจะประมาณ4 โมงนิดๆโอ้นี่ โอ้ทุกคน ฟ้าสีทองผ่องอำไพอ่ะผมอยู่ข้างบน เฮ้ยใช่ป่ะ มา แล้วหลังจากนั้น บอกเลยฮะ ว่าสัก20 นาทีต่อมา เวบ ยังได้อยู่วะ <laughs> เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือแบบว่าอะไรวะ มันเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอธรรมชาตินั่นแหละครับคุณผู้ชม เราก็ออกมากันตอน5 โมง ถึงบ้าน5 ทุ่ม ขอบคุณครับ คือแต่ก็จะ หาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ผมอยากให้เขาสำเร็จ ทุกคนครับ เขาเป็นรัฐบาลของเราครับ ไม่ว่าเขาอยากจะทำอะไรผมถ้าเกิดว่าเขาอยากทำผมอยากให้เขาทำสำเร็จจริงๆนะไอ้ระบบเนี้ย ไม่ได้มาคอยขัดขาอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าว่ากันตามประสบการณ์ engineering นะ ผมคิดว่าเป็นไปได้ยากมาก ถ้าไม่ใช้อะไรบางอย่างที่มีอยู่แล้ว ถ้าจะดีไซน์ระบบบล็อกเชนอะไรใหม่แล้วตอนนี้สเปคยังไม่ออก เพราะว่าที่คุณจุลพันธ์พูดก็คือมันก็ยังไม่เสร็จมันยังไม่ final ใช่ไหม โอ้ ยาก ยากนะครับยาก
ที่จะเอาตัวเงินออกมาหมุนเนี่ยไม่ว่าอย่างไรก็ตามมันต้องอยู่ใน environment ที่
โอเคนั้นนี่คือคำตอบของคุณจุลพันธ์ที่เป็นคือเขาไม่ได้ตอบทางเทคนิคแหละเพราะเขาไม่ใช่คนเทคนิคเข้าใจได้ ก็จะเป็นเรื่องของนโยบายว่าโอเคเขาทำถูกต้องแน่นอนนั่นนู่นนี่โอเคไม่เป็นไรรอดูอันนี้คือคำถามที่ คุณมุกเก้นะครับ นักข่าว ฝากเอาคำถามเราเข้าไปถามนะเป็นไง นายทุนมีอยู่ทุกที่